สบายดีตอนค่ำเนาะ มางมหอยอยู่ทงนา หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ว่า ประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่ทงไฮ่ทงนา หาอยู่หากิน ตามธรรมชาติ
บ้านๆ
ตามธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนา เลี้ยงงัวโคควาย
ขุดขุมมันจะเดินเลิกมาเลย
ปูขี้ค้านบ่ มันขี้ค้านควัดหูมลงอยู่น้ำเนาะ สาวเพ็งลงไปหางมหอย สาวเพ็งคนบ้านนอก <laughs> หางมหอย อากาศก็หนาวหนาวเลยค่ะ ให้เด้อค่ะ อยากกิน <laughs> อยากกินอยากยำ <laughs> อยากกินอยากยำนี่แหละพี่น้อง
จะเสพเอ้ยไหมคะ
มีจักโตบ่ขุดกบนะ
มีแต่เขียดดอกไปจนหมด
อันนี้วางกกเด้อบ่ น้ำไม่ทันแห้ง แถวนี้ก็มีเห็นบ่ ไปกายทำมาการที่ได้เห็นตะโบกมันอ้อเนาะ ตอนมันมีอ้อตะโบกมีเห็นมันได้ เพ่งเอาแหน่มาให้เนี่ยเฮ้ย งมเอาแหน่ให้เนี่ย นี่อันเป็นยุยๆนะเฮ้ย อันเป็นยุยๆนะ เขาจะเอามาใส่ปลาเขาอยู่เฮิรน ฮะ งมหอยพี่น้องเอ้ย มากินมายากมาแลง หนองอยู่หน้านี่แหละนี่ ต้นเซโนบ่เนี่ย ต้นเซโนบ่ ต้นสโน ต้นสโนบ่ ข้อยสิมาเอาแหน่ ข้อยจังมาเนี่ย เอาแล้วแหน่มันตายบ่ล่ะ บ่ว่าติ หืม สาวขึ้นเบิ่งดูเพ่ง มึงฮู้อยู่บ่แหน่ เจ้าก็ฮู้อยู่บ่แหน่มันเป็นแนวใด
เกี่ยวอยู่พื้น
เจ้าหาหยังสาว
หอย
อ๋อ รถสมาเซอร์ป่ากันนี่เนาะ โดดเลย ว่าจะมาเอาแหน่ตั้งแต่โดนละ ลืม
เล็บดำ
ย่านเล็บดำพัดลง ค่อยจะบ่ฟัน ค่อยจะลง <laughs> อย่ากิน <laughs> อย่ากินลง หนาวปานนี้ น้ำเขายังบ่อาบเลยค่อยนะ จักสิว่าพี่เด้อ <laughs> จะเขาลงไปลงงมน้ำในแห้งเต็กเลยนี่ พอแห้งบ่ได้อาบน้ำอาบในซ้ำ น้าในตีนเจ้าหาเบิ่งดูหะ ซ้อนขึ้นมาเบิ่งดูหะ บ่แหน่หั่น <laughs> เขาบ่ได้ว่าปิ้งดอก เออ มันแบบนั้นล่ะ มันเฒ่าแล้วเนาะ
อันนั้น
มันเฒ่าเนาะ เอาแหน่ก็เฒ่าเป็นซั่นบ่ โดนเงาอันนั้นได้เพ่งบ่ไปงมบ่ เงาไม่สิวหั้นนะ
แล้วมันเลิก
สิเลิกอีกสักอย่างไปนี่มันจะเลิกได้
ย่านปีงอันนั้น
ย่านปีงกันยังลงได้